เขามีใจให้เราหรือเปล่า เขาคิดและก็รู้สึกยังไงกับเรา รู้สึกเหมือนอย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่า สำหรับคนที่อยากล้วงใจ คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ คุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้พร้อมกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขานะคะ ตั้งสมาธิแล้วนึกถึงเขา แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ Four of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันมังกร ไพ่ใบนี้หมายถึงความหวงแหน แอบส่องแอบดูนะ แอบรักนะ เก็บความรู้สึกนะคะ Page of Wands ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Page of Wands เป็นไพ่ของข้อความการติดต่อสื่อสารนะ Four of Cups ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ ชาวราศีธาตุดินเอ้อธาตุ น้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วยคือ ความสุขในเรื่องของความรัก การเติมเต็มในเรื่องของความรักนะคะ มหาดเล็กถือถ้วยค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกัน มหาดเล็กถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ ความรู้สึกที่สนใจ ตื่นเต้นยินดี The Emperor ค่ะ ไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ราชินีถือดาบค่ะ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม สิบเหรียญค่ะ ชาวราศีธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ Three of Cups สองสามถ้วยนะคะ สามถ้วย เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีมากกว่าสองคนนะ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อโชคชะตานะ หรืออ้อมกอดโชคชะตานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่ปิดท้ายสำหรับนะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ Six of Pentacles หกเหรียญนะคะ Two of Wands สองไม้เท้าค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เรียกว่าครบเลยล่ะ ทั้งสี่ธาตุราศีเนาะ โอเคค่ะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับเราอย่างไงนะคะ ต้องนี่ก่อนเลย อ่า คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยนิดนึงไม่ค่อยพูด อุปนิสัยใจคอนะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ อ่า The Emperor นะคะ มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด หรือบางทีเขาก็เป็นคนที่ พูดคำไหนคำนั้น พูดน้อย บางทีไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่เก่งในเรื่องของการแสดงความรู้สึก แต่มีวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเลยนะคะ The Emperor นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ สำหรับสายฝอนะคะ ก็ไพ่เขาขึ้นมานะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะคะ ในความเงียบในความนิ่งของเขาเขาแอบส่องนะแอบส่องแอบดูแอบหวงคุณอยู่นะคะ มีคนแอบหวงคุณแล้วล่ะนะหวงมากซะด้วยนะคะแอบหึงแอบหวงแอบห่วงแอบดูทุกอย่างเกี่ยวกับคุณทั้งทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับในสายตาของเขานะคะคุณคือราชินีถือดาบนะ การที่เป็นราชินีถือดาบในสายตาของเขาที่มองเราเขาจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะนิ่งกับเขาเหมือนกันไม่ค่อยแสดงความรู้สึกจริงๆสักเท่าไหร่มีเหตุผลเยอะ บางทีก็อาจจะมีความดื้อดึงเอาแต่ใจนะคะไม่ค่อยฟังอะไรเขาสักเท่าไหร่ แล้วก็ เหตุผลคุณเยอะมาก ราชินีถือดาบ เป็นคนที่มีเหตุผลเยอะชัดเจนจริงจังหรือบางคนก็โผงผางนะคะบางคนก็โผงผางบางคนก็เงียบขรึมการแสดงออกจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแต่ว่า ความเงียบขรึมหรือความโผงผางของราชินีถือดาบเนี่ย เป็นเต็มมันมีความไม่มั่นใจอยู่ในนั้นมีความไม่มั่นใจมีความไม่แน่ใจตัวเองไม่มั่นใจความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใน แล้วก็พระมหาเล็กถือดาบเอ่อมหาเล็กถือไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของคุณที่เพิ่งมีการเริ่มต้นเพิ่งต้นเริ่มต้นมาเพิ่งพูดคุยกันนะคะเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งพูดคุยกัน นะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ได้ แอบชอบมาก่อนแล้วแอบส่องแอบแอบดูอะแอบชอบอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว คือก็เลยเข้ามาคุยและก็ในอีกบางคู่นะคะสี่ถ้วยหมายถึงอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สักเท่าไหร่ สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าเขาคนนี้ยังไม่ใช่สำหรับคุณสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ในตอนแรกคุณจะรู้สึกแบบนั้นเขายังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ในตอนแรกแต่หลังจากนั้นคุณรู้สึกว่า คุณเริ่มสนใจเขานะคุณเริ่มสนใจเขาเพราะว่าเขามีความเป็น มีความอบอุ่นนะคะมีความอบอุ่นอ่อนโยนมีความเป็นกันเองมีเสน่ห์ของเขานะจึงทำให้คุณน่ะ เข้าไปหลงรักเขาหรือในสำหรับบางคนนะคะเริ่มต้นจากแบบไม่คิดจะจริงจังกันเหมือนกับคนคุยนะแล้วก็เปิดความสัมพันธ์พอคุยกันไปคุยกันมามารู้สึกทีหลัง ไพ่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะความสัมพันธ์จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคือตอนแรกเหมือนไม่สนใจสักเท่าไหร่ คิดว่าจะไม่ชอบแหละตอนหลังมากลับมีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะมหาเล็กถือถ้วยค่ะคนใดคนหนึ่งนะไพ่อาจจะเป็นไวโอซ่านะคะ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ เหมือน เหมือนแบบว่ามารู้สึกถึงความรักอีกครั้งหนึ่ง บางคนนะคะเหมือนกับว่า ไม่อยากจะรู้สึกเรื่องความรักไปแล้ว เหนื่อยแล้วก็หนักมากๆกับความรัก แต่พอการมาพบเจอกัน เขาเปลี่ยนคุณได้ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะ เขาเปลี่ยนคุณหรือคุณก็ได้ที่ไปเปลี่ยนเขา ทำให้เขาหรือคุณสนใจ ในความรักนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งกลับมามีความรู้สึกเหมือนตอนแรกไม่รู้สึกละเหมือนตายไปแล้วความรู้สึกไม่มีละหัวใจไม่ค่อยได้ใช้ละไม่ได้ใช้นานค่ะจนไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะรักดันมารักอีกแบบไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเป็น อ่าคู่นะคะบ่งบอกถึงการที่คุณพบเจอกันโดยโชคชะตานะส่วนไพ่ที่ขอจับเพิ่มเติมเพิ่มเติมเมื่อกี้นะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะคือความรู้สึกของคุณจริงๆนะ คุณเป็นคนที่ อันนี้ไม่ใช่จากที่เขามองคุณนะเขามองคุณเป็นราชินีถือดาบ แต่ตัวจริงของคุณนะคุณเป็นราชินีถือไม้เท้าค่ะ ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆคุณไม่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ คุณจะเลือกทำอะไรให้คนอื่นก่อน คุณจะเป็นคนสุดท้ายสำหรับตัวคุณ จึงทำให้บางครั้งเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณ คุณไม่ได้ค่อยได้สนใจเขาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ระวังให้ระวังความรู้สึกนี้ให้ดีๆนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมี มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะเกิดจะเป็นความสับสนนะราชินีถือไม้เท้านะคะซึ่งการมองของเขาซึ่งตัวจริงๆของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะ ราชินีถือไม้เท้าจะเลือกสองอย่างนะคะจะมีถือของสองสิ่งอยู่ในมือเสมอมือหนึ่งถือดอกทานตะวันและมือหนึ่งถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นคุณจึงยังไม่ค่อยเลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองนี่คือตัวคุณนะคะลองเข้าใจตัวเองสักนิดนึงนะคะแสดงความรู้สึกออกไปตรงๆนะ นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเป็นไพ่ราชินีอ่าเป็นไพ่สองไม้เท้ากับไพ่ Six of Pentacles ไพ่ใบนี้คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะสองไม้เท้าคือคู่ชีวิตค่ะคู่ชีวิตคนสองคนที่มีความคิดแล้วก็ทัศนคติไปในทางเดียวกันแล้วก็มีการช่วยเหลือพึ่งพากันค่ะมีการอุปถัมภ์กันด้วยนะ ก็สำหรับความสัมพันธ์นะคะในคำถามนะที่บอกว่า คุณเขารู้สึกไงกับคุณ เขามีใจนะคะ เขามีใจและคุณกับเขาก็ได้คบหากันมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งความสัมพันธ์น่ะมันมันโอเคมากๆเพียงแต่ทั้งคู่อาจจะยังไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แล้วก็ตอนนี้นะคะเขาก็แอบส่องแอบดูแอบเฝ้าหึงหวงคุณด้วยด้วยแล้วล่ะให้อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่านะคะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง